สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณต่ายชุติมา ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีกระแสดราม่าบ่อยมากสำหรับคุณต่ายชุติมา อดีตภรรยาของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็กลายเป็นถูกจับตามองไปซะหมด ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณต่ายชุติมาได้ไปออกรายการตีท้ายครัว และมีบางช่วงบางตอนของรายการ ทางรายการได้เซอร์ไพรส์คุณต่าย โดยการเชิญคุณจ๊ะจ๋าเพื่อนสนิทของคุณต่าย และคุณจ๊ะจ๋าได้บอกว่าสำหรับจ๊ะจ๋าอยากให้ต่ายรักตัวเองให้มากๆ ถ้าคนที่รู้จักต่ายจะห่วงเรื่องนี้ที่สุด คือต่ายจะเป็นคนที่ทำอะไรจะคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ ยิ่งตอนมีลูกจะคิดถึงลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ต่ายจะลืมไปว่าตัวเองต้องการอะไรบ้าง แต่ต่ายจะลืมไปว่าตัวเองต้องการอะไรบ้าง อย่างเวลาใครทำอะไรไม่ดีกับต่าย จะชอบให้อภัย และหาเหตุผลไป support ความไม่ถูกต้องของเขา จนบางครั้งลืมไปว่าตัวเองกำลังโดนทำร้ายหัวใจของเราอยู่ จ๊ะจ๋าต้องคอยบอกตลอดว่าต่ายต้องรักตัวเอง ต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง เรียกได้ว่าคุณต่ายเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ